นี่ยตรงนี้ตน้ตงนี้่หอ่ะเนาพหลับพูดไปเรื่อยๆใจต้องต้องต้องปุ๊บหรือว่าหรือว่าอิกมอีเลีนะคะรอว่ามนะด้ดกนไหมพร้อหรอล่าร้อมไหมได้ร พี่ปกล้องรว่าเป็นจริงมันเป็นอย่างเ<า>งี้ยปกล้องฟัดเจ้าของอะไปแต่มัน <c oughs> ซีนเลิฟซีนที่แบบดุดุเลยอะไรอย่างงี้คือพี่ปอยก็ถามแหละคือเดี๋ยวพี่ขอประมาณนี้นะแต่ว่าถือว่าตั้งแต่เล่นซีรีส์ด้วยกันมาเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เราเลิฟซีนกันแบบว่าดุสุดแฟ<ต>นคลับต้อง,องอดีใจนะเขาได้เป็นหมาป่าสักทีนะตั้งแต่เล่นมาเขาเป็นแบบบล็อกแบ็คตลอดเลยต้องไปรอดูค่ะว่ามันเป็นหมาป่าหรือว่าเป็นบล็อกแบ็คในเลิฟซีนตอนแรกเลยมันก็ถ่อเวลาไว้ ชั่วโมงสําหรับซีนที่จะต้องเลิฟซีนเราคิดว่าพวกเราอะน่าจะเล่นไม่ได้คิดว่าน่าจะแบบโหเป็นซีนที่ยากสำหรับพวกเราแต่พอถึงเวลาจริงๆก็คือมันสามารถแบบไปคัดเดียวผ่านคัดเดียวผ่านแบบไปได้เร็วกว่าที่คิดแต่ตัวการทั้งคู่เป็นของกันและกันนะซึ่งบอกเลยว่า <c oughs> คือทีมงานในนั้นนี่อแบบว่า <c oughs> เหนือแตกกันหมดค่ะพี <c oughs> พ่พลอยหน้าแดงอ่ะ <c oughs> พีพ่พลอยแบบว่าดูแบบอยู่ในห้องกับเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วดูเขาเรียกว่ามอนิเตอร์ที่แบบ <c oughs> แดงมากพอถ้าคัดปุ๊บพลอยเดินม,มายิ้มแบบหน้าแดงเป็นมะเขือเทศเลย <c oughs> อ่ะข่าอหวานถ้าเขาหน้าแดงคือผ่านได้ทำให้เขาแบบอินได้ก็คือจบผ่านท <c oughs> ในการเลือกเฟมเราก็ต้องแบบปล่อยให้คือมันต้องตัดความเป็นแบบอินฟ้ากับชาลตออกไปแล้วก็นี่คือตุ่มและนี่คือล้านที่เขาแบบได้เจอการเป็นโมเมนต์ที่มันแบบ ที่มันอบอวนไปด้วยแบบว่าความรักต่างๆที่มันจะใช้ร่างกายในการแบบบอกรักกันอะไรเงี้ย